สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊ยยังไงเอ่ยหมากคิมพร้อมใจโชว์หวานหรือจะมีข่าวดี หวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลายจริงๆครับสำหรับคู่ของนางเอกคิมเบอร์รี่โวลเทมัสกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อหมากปรินแม้จะมีข่าวเมาซุบซิบออกมาปั่นอยู่เรื่อยๆก็ทำลายความรักของทั้งคู่ไม่ได้แต่เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเหมือนเพื่อนๆดาราคนอื่นบ้างครับล่าสุดคู่รัก MK หมากคิมควงคู่เช็คอินทะเลกัน2ต่อ2ฉลองรักจูงมือกันฝ่าฟันมรสุมมานานกว่า8ปีพร้อมเสิร์ฟช็อตหวานกลาง IG กันรัวๆโดยสาวคิมได้เขียนความในใจว่า Happy Infinity Baby @mark_prin 22 กันยายน 2021 ด้านหนุ่มหมากก็ไม่น้อยหน้ามาสั้นๆแต่ความหมายชัดเจนว่า 8 8 @kimmy_kimberly 2021 forever งานนี้ยังไงดีนะวิวดีบรรยากาศดีได้แบบนี้ข่าวดีสละโสดต้องมาแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ